สวัสดีค่ะราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ พลังงานหลักสองถ้วยเลยนะคะ นั่นแสดงว่า ใครที่ทะเลาะกันนะคะ มีโอกาสกลับมาคืนดีกันสูงมากเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวเขาที่เข้ามานะคะ ง้อขอคืนดีหรือว่าความคิดของคุณที่อยากจะกลับไปคืนดีแบบนี้ได้ด้วยค่ะ เป็นไพ่ของคู่รักกันนะคะ แล้วก็การกลับมาคืนดีนั่นเองค่ะ บางท่านมีโอกาสตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงที่กินดีอยู่ดีมีออร่าค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ โชคดีในด้านของการเงินได้ด้วยค่ะ อดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะมีเรื่องบางอย่างที่เราไม่เข้าใจกันนะคะ ไม่เข้าใจกัน ไม่มีเวลาให้กัน การจับผิด และก็ทำให้คิดมากนะคะ การไปรู้ความจริงอะค่ะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์จบแบบกะทันหันน่ะนะคะ ไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ ทั้งคุณและคนรักอะค่ะ เลือกที่จะ ห่างกันนะนะคะ เพื่อที่ให้ปัญหา คลี่คลายด้วยตัวของมันเองอะค่ะ เหมือนต่างคนต่างเงียบถอยออกมารอดูสถานการณ์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีสิงห์มีต่อราศีสิงห์บ้างนะคะ เป็นความรักความผูกพันนะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ คุณดูแลเขาอย่างดีอะค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ยอมคุณเลย แต่วันนี้เขารู้ใจของตัวเองแล้วนะคะ มีคนเปลี่ยนใจต้องการโอกาสอะค่ะ แต่ทีเนี้ย ปัญหาใหญ่อาจจะไม่ได้อยู่ที่คนสองคน แต่อาจจะเป็นที่ผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ ความไม่ชัดเจนแล้วก็การไม่ยอม ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายและยุ่งเหยิง แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจจากคุณได้ค่ะ รู้สึกอกหักไม่พอใจนะคะ และก็จะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณไปนั่นเองอะค่ะ เป็นทุกข์ใจนะคะ ระหว่างที่ไม่ได้คุยกันนะคะ บางท่านนะคะ เลือกที่จะบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วย แต่ว่า เขาอะค่ะ เป็นทุกข์ใจอย่างหนักมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้อง ทำยังไงดีนะคะ เลือกทางไหนดีอะไรประมาณนี้ค่ะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะ และจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ บางท่านนะคะ ทำทั้งงานหลักแล้วก็มีกิจกรรมงานเสริมด้วยนะคะ ไอเดียบรรเจิดมากเลย หรือบางท่านอาจจะมีทั้งเก่าและใหม่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เริ่มมีบทเรียน เริ่มอยู่กับความจริง มองหาสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะ ส่วนตัวเขานะคะ ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การจบเพื่อขอเริ่มต้นใหม่เขาจะพยายามทำทุกอย่างเลยค่ะ คุณคือคนที่เขารักนะคะ ตอนนี้เขาเลือกคุณนะคะ ไม่เลือกใครอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่สนใจตัวเลือกอีกแล้วอะค่ะ คนหนึ่งต้องการโอกาส แต่มีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือคนกลาง คนรอบข้างของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้รู้สึก สับสนโลเลค่ะ ยังรักยังผูกพันนะคะ แต่จะต้องตัดสินใจค่ะ บนความยุ่งเหยิงวุ่นวายของความคิด บางท่านนะคะ จำเป็นที่ต้องเลือกระหว่างคนรักครอบครัวนะคะ หรือไม่ก็ ความเชื่อใจในการกลับมาเริ่มต้นใหม่อะค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ หนักใจหรือว่ายากลำบากมากๆในการที่จะต้องตัดสินใจนั่นเองนะคะ เพราะว่า จะต้องมีเหตุผลมากกว่าแค่ความรู้สึกหรือว่าการที่จะต้องแคร์คนรอบข้างไปด้วยแบบนี้ค่ะ แต่ก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ เพราะเขากำลังพยายามอยู่นั่นเองอะค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีสิงห์หน่อยนะคะ คุณมีอะไรจะบอกคนรักของคุณคะ เขาคิดมาก ทบทวนแล้วก็ความคิดตกตะกอนแล้วอะค่ะ ตอนนี้เขารู้ดีแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนสำคัญนะคะ คือคนที่ดีที่สุดนะคะ เขารู้ว่าเขาอาจจะไม่ได้โอกาสเลย หรือว่าโอกาสมันอาจจะน้อยนิดมากๆเลย แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาไม่มีวันที่จะลืมคุณไปอะค่ะ ไม่มีวันที่จะตัดใจจากคุณได้นะคะ ความเฉยชาความนิ่งของคุณทำให้เขาเดาใจไม่ถูก แต่รู้สึกเป็นทุกข์มากๆอะค่ะ รู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ เขายังยืนยันค่ะว่าคุณคือคนที่เขารัก และเขาก็เลือกคุณด้วย เขาอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ อยากให้คุณเชื่อใจเขานั่นเองนะคะ มาดูไพ่แนะนำกันดีกว่าค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีสิงห์ด้วยนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไพ่บอกว่าให้ออกมาจากเซฟโซนของความรักอะค่ะ แล้วคุณสามารถที่จะเติบโตเรียนรู้ ทุกช่วงเวลาของชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะคะ อย่าทำให้ใครหรืออะไรอะค่ะ มาบั่นทอนพลังงานของคุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกสับสน เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าจงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจณเวลานี้นะ แต่ว่าใช้เวลาของคุณค่ะ ช่วงนี้อาจจะเครียดเกินไปนะคะ ฟุ้งซ่านด้วยค่ะ ก็ลองมีเวลาอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองหรือว่า คือมีทางออกที่ดีจริงๆให้กับตัวเองให้กับความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าความสับสนในบางท่านนะคะ ในบางกรณีอาจจะเกิดจากการที่ ครอบครัวผู้ใหญ่แล้วก็คนรักค่ะ หรือไม่ก็อดีตกับปัจจุบันนะคะ ที่เรารู้สึกว่าเราต้องเชื่อใจเขามากๆ หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องราวของเส้นทางใหม่ๆไปเลยก็ได้ด้วยนะคะ ทางเลือกใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นคนเก่ากลับเข้ามา คนใหม่ก็ดีอะไรประมาณนี้ หรือว่าเส้นทางใหม่ๆก็ดี หรือต้องเลือกอะค่ะ แม่หมอรู้สึกว่า เป็นบททดสอบที่ค่อนข้างที่จะ หนักแล้วก็ลำบากใจสำหรับราศีสิงห์เช่นเดียวกัน แต่ว่าใช้เวลาของคุณนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบในการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่ ถูกใจถูกต้อง แล้วก็มองเห็นอนาคตที่ชัดเจนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับราศีสิงห์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีสิงห์ คลิปนี้จะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ คนโสดนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะต้อง ทำอะไรด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ Queen of Swords ว่ากันว่านะคะ เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ ข้ามคำว่าเก่งเป็นแกร่งนะ บางท่านนะคะ ค่อนข้างจะอาภัพเรื่องของความรักนะ เพราะไพ่ของ Queen of Swords หมายถึง พ่อไม่ไม่ไม่เลยอะค่ะ รักใครคุณก็ต้องการ ผู้นำ แต่กลายเป็นว่าคุณต้องเป็นผู้นำ ค่อนข้างจะเหนื่อย แล้วก็จัดการอะไรด้วยตัวเองหมดเลย เป็นคนพูดจาตรงๆขวานผ่าซาก แต่รักใครรักจริง รักครอบครัวนะคะ แล้วก็มีความจริงจังมุ่งมั่นตั้งใจด้วยค่ะ ก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะ ไม่ชอบเป็นสองรองจากใครนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ทำงานดั่งชายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เจ้าระเบียบเป๊ะๆนะคะ คนโสดนะคะ เป็นช่วงเวลาของการกลับมาคิดทบทวนนะคะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ความรักมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความขี้เหงานะคะ หรือไม่ก็เราวิ่งตามเขาจนเกินไปยอมจนเกินไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้ชัดเจนนะ หรือว่ามีความแตกต่างกันมากๆ เป็นรักทางไกล หรือไม่ก็มีความไม่พอมากมายไปหมดเลยค่ะ หรือบางท่านอาจจะเป็นสายเปย์จนรู้สึกผิดหวังไปหมดแล้วก็ได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณน่าจะพบกับคำตอบ ของชีวิตของหัวใจแล้วนะคะ คนที่เคยผิดพลาดนะคะ ก็ยังมีโอกาสนะคะ เป็นคนที่รู้ซึ้งถึงชีวิตมากๆ เหมือนคนที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วตอนนี้เริ่มเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลแล้วนะคะ จริงๆแล้วคุณก็อยู่ได้แล้วก็มีความสุขดีด้วยตัวเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ แนวโน้มของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ มีความรักเข้ามาแน่ๆนะคะ Lover แต่ว่าแม่หมอมองว่า อย่าด่วนตัดสินใจนะคะ ใจเย็นๆนะ จะมีคนรักทั้งทีต้องมีให้ดีกว่าอยู่คนเดียวนั่นเองอะค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของความรัก แต่ว่าไปโฟกัสเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากกว่า ส่วนเรื่องของหัวใจไม่ได้ปิดใจนะคะ แต่ว่ารอเนื้อคู่รอคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ความรักที่อาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องอาจจะเป็นรักต้องห้ามได้ด้วยนะคะ คนที่จะเข้ามามีโอกาสเป็นรักทางไกลค่ะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีมีน คนต่างชาติได้ด้วยนะคะ พ่อม่ายแม่ม่าย แต่ไม่ว่าไงก็ตามค่ะ คล้ายๆกับศัตรูจะแพ้พ่ายอะไรอย่างเงี้ย คือมีพลังงานของชีวิตนะคะ ดวงอาทิตย์จะส่องแสงทุกอย่างนะคะ ให้คุณได้รู้ได้เห็นนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆนะคะ ส่วนคนที่ไม่ใช่หรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ คนคบคนคุย สุดท้ายค่ะ แสงสว่างนะคะ ก็จะมาส่องตรงนั้นเลย ก็ทำให้เราได้รู้ได้เห็น แล้วก็เข้าใจในความจริงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหมดเวลาสับสนนะคะ ใช้เวลาในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ แล้วคุณจะเจอกับคนที่ใช่ คนที่เขาพร้อมจะชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะ ความยุติธรรมกำลังเกิดขึ้นนั่นเองอะค่ะนะคะ justice ขึ้นมานะคะ ก็ความหมายก็คือคนที่ใช่จะอยู่กับเราแต่ไม่ใช่ก็เพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงอะค่ะเส้นทางเดินแล้วก็เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดที่เหมาะสมและคู่ควรเข้ากันได้ดีกับคุณมากที่สุดนั่นเองอะค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนอื่นเพื่อให้คนอื่นพอใจในตัวคุณเลยค่ะ รักตัวเองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำงานให้หนักอะค่ะ ให้ประสบความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัวคนเดียวก็ตามค่ะ ตอนนี้คุณมีทั้งอดีตเป็นบทเรียนนะคะ ทำให้คุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็มองการไกลมีเหตุผลด้วย มีอนาคตด้วย ซึ่งเท่มากเลยนะคะ และไพ่บอกว่า คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของคนที่ดีค่ะ พาร์ทเนอร์ที่ดีที่คุณสามารถไว้ใจได้นะคะ อาจจะพบเจอจากหน้าที่การงานนะคะ คนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ อบอุ่นใจดีค่ะ มีเหตุผลด้วย สุดท้ายแล้วนะคะ กลับมาดูที่ตัวคุณเองนะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองค่ะ คนที่เข้ากันได้ดีนะคะ เป็นตัวของตัวเองนะ และก็ไม่ต้องรีบตัดสินใจค่ะ ใช้เวลาของคุณ เรียนรู้คนใหม่ๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หาประสบการณ์ให้กับชีวิตค่ะ ทำหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จนะคะ และก็มีความสุขค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีสิงห์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ